ทุกอนูในตัวคนก็มีน้ำในบรรยากาศก็มีน้ำความชื้นมีนะครับ น้ำในแม่น้ำลำคลองน้ำในทะเลในมหาสมุทรเพราะฉะนั้นอะไรที่เรา พูดเราทำออกไปน้ำรับรู้แล้วก็ส่งต่อเพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่เป็นมงคลที่ส่งออกไป ก็แปลว่าส่งมงคลออกไป สิ่งที่อัปมงคลที่ส่งออกไปก็แปลว่าเราแผ่ความ อัปมงคลออกไปนี่คือสาระสำคัญ ที่อาจารย์อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้ผมอยากจะขอเล่าให้ใกล้ตัวนิดหนึ่งนะครับก็คือ แม่น้ำท่าจีนเราไปมาแล้วสามจังหวัดเหตุที่เรา เลือกสามจังหวัดที่ผ่านมารวมทั้งสมุทรสาครนะครับจังหวัดที่สี่เพราะว่าเป็นสี่จังหวัดที่มีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่าน แล้วก็ วันนี้ท่านจะเห็นว่าเรามี กล้องมาหลายตัวนะครับอันนี้เป็นทีมสร้างหนัง นะครับ เราเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับและเราก็หวังว่า เรา อาจจะมีหนังสารคดีสักเรื่องหนึ่งที่บอกให้คนไทยรู้ว่าน้ำสำคัญอย่างไร มันอาจจะนำไปสู่การแก้ปัญหาของแม่น้ำก็ได้เรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ และถ้าแม่น้ำท่าจีนสามารถพลิกฟื้นให้สะอาด นะครับ ให้เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์คำว่าศักแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าไง ศักดิ์สิทธิ์คือเราอาศัยสิ่งต่างๆเป็นที่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งแม่น้ำเป็นที่พึ่งของเรา นะครับ ไม่มี แม่น้ำ ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำไม่มีพืช ไม่มีการเกษตรไม่มีน้ำ ไม่มีสัตว์ นะครับก็ไม่มีอาหารนะครับแล้วคนจะอยู่อย่างไร นะครับคนถ้าน้ำลดลงเรื่อยนะครับอย่างที่อาจารย์ แสดงให้เห็นเนี่ย คนก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น น้ำคือชีวิต เช่นเดียวกันแม่น้ำท่าจีนคือชีวิต นะครับ โลกใบนี้เนี่ยเขาคำนวณกันว่ามันมีอายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีนะครับ โลก เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่เขาเรียกว่า water planet คือโลกแห่งน้ำไม่มีดวงดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีน้ำเหมือนกับโลกใบนี้นะครับ เราเรียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กเราก็รู้ว่า ผิวโลกมีน้ำสามส่วนมีแผ่นดินหนึ่งส่วนน้ำมีเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยเกิดขึ้นนะครับเขาก็ประเมินว่าเมื่อสัก สามพันแปดร้อย ล้านปี ที่ผ่านมานะครับก็เริ่มมีน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำบนผิวโลกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นมหาสมุทรเป็นน้ำเค็มนะครับน้ำจืดที่ใช้อุปโภคบริโภคได้นะมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะรวมทั้งแม่น้ำนครชัยศรีด้วยรวมทั้งแม่น้ำท่าจีน มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็เมืองไทยเนี่ยเป็น ที่อาจารย์บอกว่าเป็นประเทศแห่งน้ำเป็นเบอร์หนึ่งของน้ำแล้วอาจารย์อยากให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางนะครับของน้ำก็ถือว่า พวกเราทุกคนในที่นี้โชคดีนะครับโชคดีเพราะว่าเราอยู่ในเมืองแห่งน้ำ และน้ำมีความสำคัญมากสำหรับชีวิต ในน้ำตั้งแต่อดีตมาก็เริ่มต้นมีสัตว์เซลล์เดียวนะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยมาจนกระทั่งเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกนะครับรวมทั้งมนุษย์นะครับจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนนะครับตั้งแต่อดีตเป็นพันล้านปีมาจนปัจจุบันทุกชีวิตก็ยังเหมือนเดิมต้องพึ่งน้ำ นะครับต้องพึ่งต้องอาศัยน้ำไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้ ในร่างกายเรานะครับ เด็ก ตอนเป็นทารกคลอดมาใหม่ๆเนี่ย แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะน้ำ นะครับแล้วก็ค่อยๆโตน้ำก็ค่อยๆลดลงลดลงจนกระทั่ง วันสุดท้ายเราเหลือน้ำ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูส่วนต่างๆของร่างกายในสมองเนี่ยมีน้ำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปอดนะครับ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเลือดนะครับก็ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกล้ามเนื้อต่างๆมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้กระทั่งในกระดูกนะครับก็มีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้น ชิ้นส่วนต่างๆอวัยวะต่างๆเรา ต้องมีน้ำกระดูกถ้าไม่มีน้ำก็ ผุก็แตกหักง่ายนะครับ น้ำในร่างกายเนี่ยหมุนเวียนถ่ายเทตลอดเวลานะครับ เก้าพันหกร้อย กิโลเมตรทุกวัน เส้นเลือดต่างๆในร่างกายเนี่ยนะ เส้นเล็กๆเนี่ย ต้องส่งหัวใจต้องส่งน้ำไป ทุกๆที่ไปจนถึงปลายนิ้วเท้า นะครับ น้ำหมุนเวียนในร่างกาย เก้าพันหกร้อย กิโลเมตรทุกวัน นะครับ ระยะทางตรงนี้เทียบเท่ากับ รอบโลกสองรอบ นี่คือความมหัศจรรย์ในร่างกายมนุษย์นะครับ ความสัมพันธ์ของน้ำกับ ร่างกายมนุษย์ น้ำในร่างกายนอกจากหมุนเวียนแล้วเนี่ยยังต้องเปลี่ยนถ่ายกับน้ำภายนอก เราคือน้ำโลกใบนี้คือน้ำนะครับ แล้วมันถ่ายเทกันด้วย ถ่ายเทยังไง น้ำตา น้ำมูก น้ำลาย เหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระที่ออกมาเนี่ยมีน้ำทั้งหมดเลย น้ำจากข้างในออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกแล้วไปไหนนะครับ ลงสู่ชักโครก ลงสู่เอ่อ เอ่อ อะไรอะบ่อเกอะนะครับ ออกไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติระเหยขึ้นไปเป็นเมฆนะครับ จากเมฆตกลงมาเป็นฝน ฝนลงมาเป็นแหล่งน้ำใหม่ให้เราใช้ นี่คือวัฏจักรของธรรมชาตินะครับ หมุนเวียนอยู่อย่างนี้น้ำภายในก็ออกไปด้วยนะครับ ภายนอกก็หมุนเวียนแล้วก็กลับเข้าไปภายใน นี่บอกว่า เราก็คือโลก โลกก็คือเรา เราก็คือน้ำ น้ำก็คือเรา โลกใบนี้ก็คือน้ำ นะครับ มันเกี่ยวพันกันหมดนะครับ ถ้าน้ำในร่างกายลดลงสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะรู้สึกไม่สบาย รู้สึกกระหายน้ำนะครับ ไม่อยากกินข้าวนะครับ ผิวหนังแห้ง ปอดหัวใจทำงานหนักนะครับ อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นนะครับ ความเจ็บป่วยจะเริ่มมาเยือนแล้ว ถ้าเราขาดน้ำหรือน้ำลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายนะครับ วิงเวียนปวดหัวมึนงงนะครับ คลื่นไส้ จะตามมานะครับ แล้วก็ถ้าขาดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กล้ามเนื้อจะกระตุก หดเกร็งนะครับ ตาจะมองไม่เห็นฝ้าฟางนะครับ เจ็บไปทั้งตัวนะครับ คนที่เป็นแผลแล้วเจ็บเพราะว่าเลือดมันออกน้ำตรงนั้นมันน้อยนะครับ แล้วก็เพ้อนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำในร่างกายลดลงเกินกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เสียชีวิตที่หมอก็บอกว่าโอเคได้ บาดแผลสาหัสนะเสียเลือดมาก เสียเลือดมากก็ตาย ก็คือน้ำมันออกเยอะเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเสียชีวิต มนุษย์วันนี้ เจ็ดพัน ล้านคนนะครับทั่วโลกเมืองจีนมีอยู่หนึ่งในสาม นะครับ เจ็ดพัน ล้านคนสัตว์ พืชอีกจำนวนนับไม่ถ้วนนะครับ ทุกชีวิตอาศัยน้ำหมดเลย นะครับต้องอาศัยน้ำหมด เจ็ดพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านคนใช้น้ำ เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราดูกัน เมืองไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งน้ำและก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของสรรพสิ่ง ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าเมืองไทย มีน้ำคือมีของวิเศษอยู่ ของวิเศษสำหรับเมืองไทยมีสามอย่าง แล้วก็ กำลังจะหมดไป นะครับอย่างแรกคือน้ำ อย่างที่สองคือดิน อย่างที่สามคือแดดเหล่านี้เป็นของวิเศษของเมืองไทย นะครับซึ่งประเทศอื่น ไม่มีหรือมีก็มีไม่ครบ นะครับบางประเทศไม่มีดิน นะครับมีแต่ทะเลทรายบางประเทศไม่มีน้ำ บางประเทศไม่มีแดดนะครับแดดอ่อนมากทางตะวันตกทางขั้วโลกนี่แดดจะอ่อนนะครับแดดอ่อนเวลาปลูกพืชนะครับเราปลูกสามเดือนได้กินเขาอาจจะปลูกหกเดือนเก้าเดือนนะครับหรือไม่ได้ผลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยจึงอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเรามีดินมีน้ำมีแดด ของวิเศษสามอย่างนี้พา พาอาหาร แปดหมวด มาให้คนไทย สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีก ผักผลไม้เครื่องเทศสมุนไพร และก็ข้าวข้าวนี่ เอ่อเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็นเกรนอะไรที่เป็น เมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดทั้งหลายทั้งถั่วงาเม็ดข้าวพวกนี้เป็นเกรนหมด แปดหมวด เมืองไทยมีครบเลยครับ ต่างชาติเขาไม่มีนะ สมัยก่อนเขาตะวันตกเขาก็มาหาเครื่องเทศทางตะวันออกนะครับโอ้มันเป็นของดีเหลือเกินมันเป็นของวิเศษเขามาหาสมุนไพรทางตะวันออกเพราะว่าตะวันตกไม่มีไม่มีแดด ไม่มีภูมิอากาศภูมิประเทศอย่างนี้เราโชคดีที่มีดินน้ำแดดชัยภูมิของเราเป็นชัยภูมิที่ดีเยี่ยม นะครับอันดับหนึ่งของโลก ทำไมถึงอันดับหนึ่งนะครับ เราออกทะเลได้ใช่ไหม เรามี การ อะไรอ่ะสัญจรทางบกได้ได้ใช่ไหม เรามีการสัญจรทางอากาศได้ใช่ไหม นะครับ ไปทางไหนก็ได้ นะครับ นอกจากนี้นะครับในรัศมีการบินหกกิโลเนี่ยนะ ครอบคลุมประชากรสองในสามของโลก ข้างบนเหนือเมืองไทยคือประเทศจีน เจ็ดมณฑลของจีนนะครับภาคตะวันตกภาคใต้ออกทะเลไม่ได้ติดทะเลทรายติด ไอ้ภูเขาหิมะ ออกทะเลไม่ได้จะออกต้องทำไงไหมครับลงมาทางใต้ผ่านไทย เพราะฉะนั้นประเทศไทยเหมือนกับตลาดอยู่ปากตลาดอะ ถ้าเรามีชัยภูมิมีบ้านช่องอยู่ปากตลาดเป็นไง ขายดี รวยแน่นอนยังไงก็รวยยกเว้นไม่มีสมองทำไม่เป็น ก็ช่วยไม่ได้ นะครับชัยภูมิมันส่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศควรจะเป็นประเทศมหาอำนาจ นะครับทางเศรษฐกิจ เมื่อก่อนนี้ เขาบอกมหาอำนาจคือประเทศที่เขามีน้ำมันนะครับแต่ว่า หลายท่านก็คงจะทราบว่าน้ำมัน มันจะหมดใน สามถึงสี่สิบ ปีข้างหน้าหมดเลยไม่มีให้ใช้ทุกวันนี้เขาถึงได้ผลิตรถที่ใช้ ไฟฟ้า นะครับหรือว่ามีกึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับขึ้นมาเพราะว่าน้ำมันมันจะหมดน้ำมันมันแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันใช่ไหมเบนซินเดี๋ยวนี้ลิตรละสี่สิบแล้ว นะครับ ดีเซลเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่ได้เติมดีเซลเลยไม่รู้ <coughs> นะครับ มันแพงขึ้นทุกวันเพราะว่ามันจะหมด เสร็จแล้วอะไรมาแทนรู้ไหมครับ น้ำมันจากภาคเกษตร จาก จากปาล์มจากถั่วเหลืองจากมันสำปะหลัง จากข้าวโพดพวกนี้เอาไปทำอีทานอลกับไบโอดีเซลได้ต่อไปน้ำมันมาจากพืช และเมืองเกษตรเนี่ยจะเป็นเมืองที่ ร่ำรวย เพราะว่าผลิตพลังงานได้ด้วย นะครับ